สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่
มาจะถามให้เป็นนักข่าวเลย
ไปเริ่มดีกว่าพูดเสร็จ
ไม่ ตามไทยเนาะ
อืม
อ่ะยังไม่เสร็จ ไม่ค่ะ
เฮ้ยเรามีพี่จอยอยู่
อ่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะได้มาทำรับบทเป็นนางสงกรานต์
โอ้ตื่นเต้นมากค่ะตามจริงงานเนี้ยเป็นงานอีเวนต์แรกของคู่เราค่ะแล้วก็เปิดตัวด้วยการเป็นนางสงกรานต์ของทาง ICONSIAM เลยก็แบบตื่นเต้นมาก
นางสงกรานต์ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อว่าธงสาเทวีค่ะ
อืม
ถือเป็นครั้งแรกที่ได้ใส่ชุดไทยกันเลย
โอ้โฮเป็นครั้งแรกของพวกเราเลยที่เราได้ใส่ชุดไทยแบบเต็มยศตั้งแต่เครื่องหัวอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างก็
ใช่
ดูรู้สึกแบบเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานแล้วก็ได้ใส่ชุดไทย
วันนี้แบบเครื่องทองที่ตัวนี้แบบมีมูลค่าเท่าไหร่เป็นคนมีค่า
โอ้โห
โอ
นะคะ
วันนี้รู้สึกตัว้เองเป็นคนมีมูลค่าสูงมากเพราะว่าตอนแต่งตัวเนี่ยถามพี่เขาว่าทองแท้หมดเลยเหรอคะเขาบอกทองแท้หมดเลยแล้วมูลค่าต่อตัวของพวกเราคือแบบ
ใช่ 10ล้านรวมๆเกือบ 10ล้าน
เกือบ10 ล้านใช่
วันนี้ให้ feel เหมือนตัวเองเป็นนางในวรรณคดียังไงบ้างคะ
จริงไม่เคยเห็นภาพตัวเองแบบว่าแต่งชุดไทยเต็มยศขนาดนี้แล้วก็พอส่องกระจกรู้สึกว่าอุ๊ยเฮ้ยเราก็แต่งชุดไทยเข้าอยู่นะเนี่ยเออชมกันไป
ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนรอยมาแบบเนี้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
อย่างพี่นา
เอาไม่ได้เหรอ
เห็นหมิวในชุดไทยแล้วพี่นาเป็นไงบ้าง
สวยมากคือปกติอะน้องเป็นคนหน้าหมวยไม่คิดนึกไม่ออกว่าแบบเวลาน้องใส่ชุดไทยอะจะสวยขนาดไหนอะไรเงี้ยเอ้ย
อืมบ้า
สวยสวยไม่ไหวแล้ว
เอานะ เอ้ย
พี่ใจละลายมากตอนนี้สวย
อ่ะหมิวเห็นพี่นาในชุดไทยเป็นไงบ้าง
อืม อุ๊ยตอนที่หมิวนั่งแต่งหน้าคือหมิวว่าแต่งหน้าหลังจากพี่หน้าแล้วก็นั่งมองแล้วแบบ ว้าว
ว้าวว้าว
ตอนแต่งหน้า part หนึ่งแล้วนะตอนที่ใส่เครื่องหัวเริ่มใส่ชุดหมิวแบบ ว้าว
โอ้
lucky girl
ละหมายถึงยู
yeah
เออ
ไม่แบบ lucky girl lucky
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ติดใจกับการใส่ชุดไทยแต่งตัวไทยเลยไหม
อะไรนะ
ติดใจเลยไหมกับการได้ใส่ชุดไทย
อะไรนะ
ติดใจติดใจนะรู้สึกว่าอยากเห็นตัวเองใส่ชุดไทยบ่อยๆอุ๊ย
จริงหรือว่าเราต้องเล่น period อุ๊ย
อุ๊ย
หรือว่าคุณปิ่นกมลมารีนนท์จะอยากจะสร้างละคร
<laughs>
period ให้พวกเราไหมคะ
สนใจไหมคะนางสงกรานต์ทั้งสอง
ใช่
ปีนี้วางแผนแบบในช่วงสงกรานต์วางแผนทำอะไรกันบ้างแต่ละคน
ตามจริงช่วงนี้พวกเราก็อยู่ในช่วงถ่ายทำซีรีส์ค่ะแต่ว่าก็เป็นวันหยุดเนาะพวกเราก็ plan ว่าจะพักผ่อนค่ะเพราะว่าอยากพักเนาะช่วงนี้อยากพัก
อยู่บ้าน ใช่
พี่มิวทำอะไรบ้าง
หมิวก็เหมือนพี่ลีน่าเลยค่ะด้วยความที่ตอนนี้เราถ่ายซีรีส์กันแบบติดๆกันมากๆอะไรเงี้ยพอมีเวลาว่างแบบพอมีเวลาว่างยาวๆก็อยากจะ spend time อยากจะใช้เวลาอยู่กับที่บ้านใช่อืม
มีแบบว่าจะรดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแแม่กันยังไงบ้าง
จริงๆบ้านพวกเราค่อนข้างฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ก็เลยจะเน้นไปการแบบว่ากินข้าวร่วมกันอะไรอย่างงี้มากกว่า
<chuckles> ใช่แต่ก็มีบ้างปีที่แล้วคุณแม่จับให้รดน้ำดำหัวเป็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าแบบโอ้โฮไม่เคยได้ทำประเพณีไทยที่แบบอย่างงี้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทำรู้สึกแบบ
ใช่ อืม เดี๋ยวปีนี้อาจจะต้องล้างเท้าคุณแม่
ใช่
เป็นฤกษ์งามยามดีสงกรานต์ปีนี้ปีใหม่ไทยปีนี้ก็จะล้างเท้าคุณแม่
ใช่
สองครอบครัวจะมาเจอกันหน่อยไหมคะ
อืม
อุ๊ย
อุ๊ย
เราเจอกันตลอดอยู่แล้วค่ะสอง
หรือว่าเราจะต้องแบบคุณแม่เราก็มีอุ๊ย
อุ๊ย อุ๊ย
เออเฮ้ยทุกคนอยากจะบอกว่าคุณแม่เราพวกเราไม่หมิวอะเป็นแกะดำคุณแม่เรา3คน2คน มีอะไรเหมือนกันเยอะมากคุณแม่พี่ลีน่าชื่อแม่จีคุณแม่หนู
ชื่อแม่แล้วเนี่ย
ชื่อ แม่จีจี้ส่วนแม่คุณชื่อจริงคุณแม่คือแบบเหมือนชื่อลีน่าเลย
ลีน่า ใช่
หนูคือแกะดำ
ไม่เขาเรียกว่า destiny ไงทุกอย่างแบบมันถูกกำหนดไว้แล้ว
อืมใช่
ค่ะฝากหน่อยสำหรับคนที่อยากจะมาเล่นสงกรานต์มาเล่นที่ไอคอนสยามได้
ค่ะก็อย่างที่เห็นเนาะว่าแบบว่ากิจกรรมที่ ICONSIAM คือเยอะมากแล้วก็แน่นอนว่าน่าว่าปีเนี้ยสงกรานต์ปีนี้นะคะ ICONSIAM เขาจัดสงกรานต์แบบเป็นแลนด์มาร์คที่แบบว่าน่ามามากๆมีทั้งอาหารที่แบบร้านอาหารเยอะมากใช่กิจกรรม่แน่นมากแล้วก็แน่นอนว่ามีน้ำให้ทุกคนสาดเล่นแน่นอนก็ยังไงก็เชิญชวนมาเล่นน้ำที่
อืม อร่อยใช
ICONSIAM
ที่สำคัญคือมีอาหารให้ชิมแบบทุกภาคเลยทุกรสคือใครอยากทานแบบไหนคือสามารถมาที่ ICONSIAM ได้เลยค่ะได้แบบครบทุกรส
ค่ะถามถึงอัปเดตซีรีส์หน่อยตอนนี้ถ่ายทำถึงไหนแล้ว
โอ้ยพวกเราก็เร่งถ่ายทำกันอยู่เนาะก็
ใช่
คิวที่10แล้วค่ะก็ประมาณเกือบครึ่งทางแล้วตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากแต่ว่าพวกเราตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด
เกือบครึ่งทางนะ อืม
เห็นบอกว่ามีฉากฟินๆมาเสิร์ฟเพียบเลย
โอ้โฮต้องรอติดตามชมในทางในซีรีส์เลยค่ะคือฉ่ำค่ะ
ฉ่ำ
ฉ่ำ
แปลว่า
ฉ่ำหมายถึงว่า
หมายถึงเลิฟซีนฉ่ำ
โมเมนต์น่ารัก
อ๋ออ๋อโมเมนต์น่ารักอ๋อ
บางครั้งพวกเราจะแบบงงๆเออฮะ
งงงๆอะ <chuckles>
อะไรนะ What?
ดราม่าก็ฉ่ำเหมือนกัน
โอ้โฮของตัวละครอลินนะคะ drama ฉ่ำมากทุกครั้งที่มีถ่ายละครด้วยกันต้องมีซีน drama
ดราม่าเลิฟซีนก็ฉ่ำดราม่าก็ฉ่ำความน่ารักก็ฉ่ำฉ่ำไปหมดเลย
ใช่
อย่าง
ครบทุกรส
love scene นี่ยังมีเขินกันอยู่ไหมคะเวลาแบบเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เขิน
เขิน
บางครั้งมันแบบมองหน้ากันแล้วก็แบบ
ใช่ ไม่เพราะว่าทุกเลิฟซีนที่เล่นอะค่ะมันจะไม่เหมือนกันจังหวะมันก็จะแตกต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยในแต่ละอันเราก็จะต้องเหมือนหาเคมีใหม่ๆหรือหาแบบ
ใช่
moment ใหม่ๆที่เราสองค่นไม่เคยมีกันมาก่อนอะแล้วพอเราค้นพบตรงนั้นอะเราก็จะแบบเฮ้ยเขินนะเนี่ย
ใช เฮ้ยมันแบบมีอะไรแปลกใหม่แล้วมันก็จะรู้สึกเหมือนแบบเซอร์ไพรส์ตัวเองในทุกๆครั้งพอเหมือนเราสั่งโดนสั่ง cut ปุ๊บเราก็จะมาคุยกันว่าแบบเฮ้ย ครั้งนี้มัน magical มากครั้งนี้มันมีความรู้สึกแบบ Do you feel it อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ๆๆแบบหมิวรู้สึกเขินเปล่าบอกเราเขินนะเนี่ยหมิวบอกเขินพี่ลีน่า
เออเขินแล้วก็รู้สึกแบบขนลุกอะไรอย่างเงี้ยมันมีความขนลุกแบบ อะ
โอเคโอเคโอเค
พี่ชอบช็อตอ่ะ
แต่พวกเราติด skinship อยู่แล้ว
ใช
ใช่
่
ทั้งในจอและนอกจอ
อะไรคะยู ใช่หมิวว่าเคมีพวกเราแบบเหมือนมันมีอะไรใหม่ๆตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรให้ค้นพบเยอะมากๆเนาะ เนาะเนาะ yeah yeah yeah
Yes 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 yes
พี่ลีน่าพูดถึงการแสดงของน้องหน่อยเรื่องแรกน้องเป็นยังไงบ้าง
yeah
โหน้องเก่งมากน้องเก่งมากๆ
<laughs> อาจะยอมปิดหู ยอมปิดหู
<laughs> ไม่ต้องฟังฟังฟังไม่
อ๋อโอเคฟังฟัง
ค่อยได้พูดไงก็จะพูดให้ฟังก็
อุ้ย เตรียมทิชชู่เลยปะเนี่ย
โอ้ยเวอร์เวอร์
อ๋ออ๋อ
น้องเก่งมากค่ะน้องเก่งมากรู้สึกว่าเป็นคู่ partner ที่เราอ่ะ ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เป็นเขาพอเป็นเขาเรารู้สึกว่าเฮ้ยน้อง Amazing มากน้องทำให้เราอ่ะค้นพบ magical moment ของการแสดงอีกเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณน้องจริงๆที่แบบมาเป็น partner ของเราในเรื่องนี้จริง
อุ้ยแต่ว่าถ้าไม่มีพี่ลีน่า
ๆอะไร
ถ้าไม่มีพี่ลีน่าหมิวก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้นะคะไม่ได้ร่วมงานกับทางช่องสามนะคะเพราะว่า พี่ลีน่าเป็นเว้ยเอาใหม่ทุกคนหนึ่งสองสามถ้าไม่มีพี่ลีน่าหมิวก็คงไม่ได้มาทำงานแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าพี่ลีน่าเป็นคน cast หมิวเองเลยแล้วก็แบบเป็นคนเลือกหมิวเองเลยซึ่งจริงๆพี่ลีน่าก็คือแบบ
อืม
cast มาเยอะมากๆเนาะเกิน 10คนเลยอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบขอบคุณพี่ลีน่าที่
ใช่ best partner ค่ะ best partner
เลือก อุ๊ยเดี๋ยวมันเกี่ยวกันนะ
เดี๋ยวติดกัน ก็ฝากติดตามได้ดูปีนี้แน่นอน
ได้ดูปีนี้แน่นอนค่ะ พวกเราก็อยากดู
ภายในสิ้นปีนี้ทุกคนได้ดูแน่นอน
พวกเราก็อยากดูเหมือนกัน <chuckles>
จริงถ่ายไปก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยก็อยากดูเหมือนเริ่มอยากดูเออเริ่มอยากเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
พูดถึงกระแสจากงานก่อนนิดนึงแบบเราคู่เราแบบเปิดตัวมากระแสดีมากเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยดีดีมากๆค่ะคือเป็นโชว์แรกของพวกเราเนาะแล้วก็ที่สำคัญปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกที่พวกเรามีสแตนเชียร์เป็นของตัวเองที่งานบอลช่อง่สามแบบโหหนูรู้สึกแบบตื้นตันมากตอนที่พวกเราอ่ะเดินจูงมือกันไปที่สแตนเชียร์แฟนคลับคือเป็น
อืม ใช
moment ที่เรามองหน้ากันแล้วเราแบบคือน้ำตามาเองเลยใช่
มัน emotional มากเออรู้สึกแบบขอบคุณ
ไหลเลยไม่น่าไหลเลย
ไหลทั้งคู่เลยน้องก็แบบไม่น่าไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกขอบคุณรู้สึกโชคดีที่มีแฟนคลับมา support แล้วก็แบบแฟนคลับมารอเราตั้งแต่แบบเช้ามากๆใหม่ช่วงเที่ยงจนถึงดึกเลยก็รู้สึกว่าแบบโอ้โฮเขาต้องร้อนเขาต้องหิวเขาต้องแบบทุกอย่างเลยแต่ก็เขาก็ยังมา
ใช่
support เราจนจบ เออรู้สึก ขอบคุณรู้สึกโชคดี
อ่ะพูดถึงช็อตจบโชว์หน่อย ช็อตที่เป็นไวรัลตอนจบโชว์สุดท้าย
อ๋อ
อุ้ย
ยังไง
คือทุกคนอยากจะบอกว่าจริงๆมันไม่ได้ตั้งใจคือมันไม่ได้ตั้งใจทำเพราะปกติพวกเราอะ
คือว่าเราจะเหมือนเป็น
ชอบทำแบบนี
เออเป็นคนสองคน้ที่จะชอบเล่นอะไรอย่างงี้กันอยู่แล้วแม้แต่ในกองหรือว่าเฮ้ยพี่ลีน่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือเราเล่น
มันก็เลยเป็นอัตโนมัติ
ใช่พอเรามองหน้ากันบนเวทีแล้วมันก็แบบอะแหย่หน่อยดิน้องก็แหย่กลับอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนเป็นจังหวะธรรมชาติของพวกเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แฟนๆเขาก็เหมือนอยากให้ผีผลักตรงนั้นน่ะ
อะไรนะคะ
แฟนๆเขาอยากให้ผีผลักโดนกันจริง
ผีผลัก
รู้จักผีผลักไหม
ๆอ่ะ
หมายถึงอะไร
<chuckles> น้อง
อ๋อหมายถึงเหมือนแบบโดนผลักก็มาหาเอง
หมายถึงแบบเออโดนเหมือนแบบ
อ่า
ฮะ ผีผลัก
แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแบบกับงานแรกของคู่เราเลยนะคะ
ใช่ๆๆหนูดีใจอย่างหนึ่งที่หนูดีใจมากๆคือทุกคนเห็นถึงความธรรมชาติของคู่เราแล้วก็เคมีที่พวกเราแบบมันเกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่
มันไม่ต้องสร้าง
ต้องสร้างเลยมันเหมือนแบบด้วยความที่เราสนิทกันมากแล้วมันเหมือนเราสบายใจกับการ
ใช่
เล่นกันกับการคุยกันกับการ touch ตัวกันคือทุกอย่างมันแบบเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติจริงๆแล้วก็ดีใจที่คนเห็นเสน่ห์ตรงนั้นค่ะ
อยากบอกอะไรแฟนๆค่ะ
โอ้ emotional
Emotional
ก็อย่างแรกก็ขอบคุณแฟนๆลีน่าหมิวทุกคนนะคะที่ support พวกเรามาตั้งแต่วันแรกตั้งแต่พวกเราปล่อยภาพออกมาก็มีแฟนคลับมา support เราเยอะมากๆแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบเออขอบคุณ
ใช่เหมือน family พวกเราก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้ทุกคนได้แบบอยู่กับพวกเราไปนานๆเนาะแล้วพวกเราวันนี้ก็แบบอยู่กับพวกเราไปนานๆรับรองว่าแบบพวกเราจะไม่ทำให้ผิดหวัง
ใช่ ใช่พวกเราก็จะอยู่กับแฟนคลับไปตลอดเหมือนกัน
อวยพรสงกรานต์หน่อยนะคะ
ก็ขอให้ทุกคนนะคะแฟนๆทุกคนเที่ยวอย่างปลอดภัยพักผ่อนกับครอบครัวอย่างมีความสุข
ใช่แล้วก็เดินทางไปไหนนะคะก็เดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะเอาความปลอดภัยแล้วก็
อืม
safety เป็นหลักนะคะทุกคน Happy Songkran Day ค่ะ
สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ
เออสุขสันต์วันสงกรานต์
สุขสันต์วันสงกรานต์เราใส่ชุดไทย
เขาใส่ชุดไทยเนาะบอกว่าต้องสุขสันต์วันสงกรานต์
สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ <laughs>
โอเคขอบคุณค่ะยิ้มสวยๆไม่ต้อง
กล้องนี้นะคะ ขออนุญาตกล้องที่มีไฟก่อนนะคะ พวกพี่เอาแบบเคลียร์โต๊ะไหมคะ
คู่นะ นะหนึ่งสองสาม นะครับ ขึ้นตัวขึ้นตัวขอขึ้นตัวนิดนึง นี่คอยหน่อยครับโอเคเดี๋ยวนะครับ โอเคหนึ่งสองสามครับขอบคุณครับครับ
ฟังแล้วเหรอ